สวัสดีค่ะ เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องกางเกงนะคะ กางเกงแฟชั่น ทรงหลวมๆเท่ๆนะคะ ดูแบบ ฮิปปี้ฮิปปี้นิดนึงนะคะ เรามาดูวิธีสร้างกันเลย ตามมาเลยค่ะ เนื่องจากมันเป็นกางเกงตัวนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามันพองนะคะ มันพองและปลายขาก็รูดแต่ไม่ได้จ้ำนะคะ รูดขอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยกางเกงตัวนี้ก็จะบวกหลวมเยอะหน่อย
เริ่มที่ สะโพกบวกหลวมอยู่ที่ 30 นะคะ หารด้วย 4 ชี้หน้าลบ1ค่ะ ได้แล้วเราก็ตีกรอบสะโพกได้เลยนะคะ ตีมาจนสุดความยาวเลยความลึกของเป้าอยู่ที่รอบสะโพกหาร 3 ไม่ต้องลบนะคะ แบ่งสะโพกเป็น 3 ส่วน ใช้ 1 ส่วนไปยื่นเป้าแล้วลบด้วย 3 ค่ะ ได้แล้วก็ขีดความยาวลงมาจนสุดความยาวเลยนะคะ อันนี้จะเป็นท้องขาในนะคะ จากนั้นนะคะ กลางหน้าวัดเข้าไป1เซนติเมตรจากเส้นเป้าวัดสูงขึ้นไป7เซนติเมตรแล้วขีดเส้นเฉียงตามตัวอย่างแล้วโค้งเป้าค่ะ เอวหน้าลดลง1เซนติเมตร แล้วขีดเฉียงไปหาเส้นสะโพกด้านข้างเลยนะคะ ตีกรอบสะโพกหลังค่ะ โดยใช้สะโพกบวกด้วย30หารด้วย4ที่หลังบวก1นะคะ ได้แล้วก็ตีเป็นกรอบลงมาจนสุดความยาวค่ะ จากกลางหลังนะคะ วัดเข้าไป 2.5 เซนติเมตรแล้วยกขึ้น1เซนติเมตรแล้วตีเฉียงมาหาเส้นข้างได้เลยนะคะ จากจุดกลางเอวหลังขีดเฉียงมาหาเส้นสะโพกค่ะ แล้วแบ่งสะโพกออกเป็น3ส่วนเท่าๆกัน ใช้1ส่วนมายื่นเป้าหลังและบวกด้วย3เซนติเมตรนะคะ ใช้ไม้บรรทัดโค้งโค้งเป้าหลังได้เลยค่ะ แล้วตีต่อจากเส้นปลายเป้าหลังลงไปจนสุดความยาวนะคะ เป็นท้องขาในค่ะ ตำแหน่งกระเป๋าข้างนะคะ ให้วัดลงมา 2.5 เซนนะคะ ความกว้างกระเป๋า 15 เซนติเมตรค่ะ วาดรูปถุงกระเป๋านะคะ วัดเข้ามาจากเส้นข้าง 15 เซนติเมตร ความลึกนะคะใช้ 12 นิ้วค่ะ หรือใครจะชอบลึกกว่านี้ก็ได้นะคะ เราวาดเป็นรูปกระเป๋าได้เลยค่ะ หากระดาษมารองแล้วก๊อปรูปถุงกระเป๋าออกไปนะคะ เอาไว้ทำตัวกับถุงกระเป๋าค่ะ เสร็จแล้วมาลองประกอบดูนะคะ โดย ท้องขานะคะ เย็บท้องขา เย็บข้างนะคะ แล้วก็วนเป้า จากนั้นเราก็รูดเอว แล้วก็รูดที่ขอบปลายขา แล้วก็เข้าขอบค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ
แล้วก็เสร็จมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนปลายขานะคะ เราจะรูดเข้าไปให้เหลือประมาณ 18 นิ้วนะคะ เราก็ใส่ขอบ ขามันจะไม่จ้ำนะคะ ก็จะเป็นแบบเท่ๆนะคะ แบบในตัวอย่างเลยนะคะ ส่วนเอวนะคะ ถ้าใครไม่ชอบใส่ยางก็จะใส่ขอบแล้วก็รูดเอวเอาก็ได้นะคะ ส่วนกระเป๋านะคะ ที่เห็นจะเป็นกระเป๋าข้างตรงธรรมดา นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กดคอมเมนต์ กดแชร์ไว้ดูย้อนหลัง และแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ